สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเดินชมเล่นในสวนยางนะคะ
อันนี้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 เห็ดปวกขายไหม แต่ล้างแล้วนะ
น้องๆเขาพาชมเห็ดค่ะ นี่อะไรเอ่ย
เห็ดโคลนพื้นบ้านเขาเรียกเห็ดโคลนเห็ดปวกปวกใหญ่
โอ้โห ในเช้าวันนี้เหรอที่เก็บได้เนี่ย
ใช่ อันนี้เห็ดเห็ดอันนี้เห็ดเห็ดน้ำฝน
นี่อะไรนะเห็ด นี่เห็ดอะไรนะ
เห็ดปวก
เห็ดปวก
ใช่
โห ใหญ่มาก
ความจริงมีใหญ่ไม่เน่าไม่ทันมันเฉย
เหรอ โอ้โห วันนี้ได้อาหาร เป็นหม้อเลย เต็มที่ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเก็บเห็ด
เดี๋ยวนะมีปลายางไม่เป็นไรละ
น้องก็บอก เดินในป่ายางก็มีอาหารกินแล้ว นี่ค่ะ และแล้วเราก็เจอ คลังอาหาร ที่เป็นของชอบของทุกครัวเรือนเลยนะคะ คงจะถูกใจนักล่าเห็ดกันมากมายทีเดียวเลยค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดเห็นปุ๊บก็น่าจะนึกออกเลยนะคะว่า เขาคือเห็ดชนิดใด จากคำแนะนำน้องๆเขาบอกว่า นี่คือเห็ดน้ำฝนค่ะ เห็ดที่ชื่อเห็ดน้ำฝนก็เนื่องมาจากว่า เขาเป็นเห็ดที่ มักจะออกอยู่ในช่วงฝนตกชุกหลายวันติดต่อกัน สภาพภูมิอากาศค่อนข้างจะชื้น และชอบอยู่ในสวนยางหรือป่า ที่มีความชื้นสูงนะคะ นานๆจะออกมาให้เห็นทีเห็นแล้วก็น่ากินมากๆเลยนะคะ ช่างประจวบเหมาะเหลือเกินค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนและติดต่อกันหลายวัน เลยทำได้ให้เห็น เห็ดน้ำฝนที่หายาก กันในวันนี้นะคะ เลยอยากเอามาฝากทุกคนค่ะ ดูเห็ดใบนี้สวยมากๆเลย คล้ายรูปหัวใจ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เอาเห็ดรูปหัวใจมาฝากทุกคนค่ะ เขาสวยเหมือนดอกไม้เลยนะคะ ถ้าฝนไม่ตกชุก เห็ดน้ำฝนก็ค่อนข้างจะไม่ปรากฏให้เห็นนะคะ เพราะเขาชอบความชื้น ดินชุ่มๆ วันนี้รู้สึกโชคดีเลยค่ะ ที่ได้มารู้จักกับเห็ดหายาก ที่ชื่อว่าเห็ดน้ำฝนนะคะ เห็นน้องเขาบอกว่าทำอาหารแล้วหอมอร่อย สุดๆไปเลยค่ะ เมื่อกี้ก็ได้เห็ดไปตั้งตะกร้าหนึ่งแล้ว นี่แหละค่ะ อยู่กับธรรมชาติ ก็ได้อาหารที่ปลอดสารพิษ ทานแล้วก็สบายใจทุกคนก็ใฝ่ฝันที่อยากจะมีชีวิตที่บ้านๆ หาอาหารที่ปลอดสารพิษมาทานกันนะคะ นี่ค่ะ ยังเล็กอยู่ เขามีเชื้ออยู่แถวนี้เขาก็คงจะค่อยๆจะโตกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่มีเห็ดไว้ทานตามธรรมชาติเช่นนี้แล้ว สบายไปเลยนี่ก็รอให้เขาโต อีกสักพัก ในขณะที่มีดอกบานเต็มที่แล้วไว้สำหรับพร้อมทำกับข้าว เตรียมอาหารได้เลยนะคะ และดูสิคะดอกเขาบานรองรับน้ำฝนได้อย่างน่ารัก น่าชมมากๆเลยค่ะเป็นเห็ดหนานะคะ มีความหนา แล้วใต้ท้องใบเขาดูนุ่มนวลมากๆเลยค่ะ เพิ่งเคยเห็นและรู้จักเช่นกันนะคะ เป็นความโชคดีของเราจังเลย และยังมีโอกาสได้เอามาฝาก ทุกๆคนในวันนี้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ หวังว่า คลิปตามล่าหาเห็ดในวันนี้ เป็นความโชคดีของ ทุกคนเลยนะคะ ที่ได้มารู้จัก และได้เห็นด้วยกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นคลิปดีๆ มีประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ เอาหัวใจมาฝากค่ะ หัวใจจากเห็ด ดวงใหญ่ๆ โอเคค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกัน ฝากคลิปดีๆ น่ารักนี้ไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมรักกันชอบกัน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและบ๊ายบายค่ะ